สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมิวในสยามโฟนนิวส์ค่ะ มากันที่ข่าวแรกนะคะ Apple ร่อนหมายเชิญเตรียมเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่
เป็นไปตามที่คาด Apple จะเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ โดยได้ออกหมายเชิญสื่อเป็นที่เรียบร้อย ในจดหมายเชิญก็เห็นเหมือนลูก Apple ครึ่งลูก เหมือนกับปีก่อนๆ แต่ในปีนี้สีสันจัดจ้านสดใสมากยิ่งขึ้น โดยงานเปิดตัวดังกล่าวคาดว่า Apple จะเปิดตัว iPhone หก เอส และ iPhone หก เอส plus ในวันที่ เก้า กันยายนนี้
สาวก Apple อดใจรออีกนิดนะคะ เพราะคาดว่าหลังเปิดตัวน่าจะเริ่มวางจำหน่ายทันทีเลยละค่ะ มาต่อกันที่ข่าวที่สองค่ะ Alcatel เตรียมเผยโฉมสมาร์ทโฟนสุดคุ้ม Onetouch Flash ทู
Alcatel ผู้ผลิตสมาร์ทโฟนรุ่น Onetouch Flash Plus ที่สามารถสร้างกระแสในบ้านเราได้อย่างดี ด้วยสเปคแบบจัดเต็มจะวางจำหน่ายในราคาที่สุดคุ้ม และคราวนี้ยังคงเดินหน้าสานต่อความสำเร็จ ด้วยการเตรียมเผยโฉมรุ่นใหม่ ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนศกนี้ โดยมาพร้อมทีเซอร์ให้ติดตามกันกับประโยคสั้นๆที่ชวนสงสัยว่า The Power of Green
ถือเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าติดตามมากในตอนนี้เลยล่ะค่ะ เพราะด้วยสเปคและราคาที่คุ้มค่ามากๆ มาต่อกันที่ข่าวที่สามค่ะ Sony เปิดตัว Xperia Z ไฟว์ ในงาน ไอ เอฟ เอ สองพันสิบห้า กันยายนนี้
เมื่อ Sony บริษัทยักษ์ใหญ่สัญชาติญี่ปุ่น จะนำสมาร์ทโฟนรุ่นแฟลกชิพอย่าง Sony Xperia Z ไฟว์ มาเปิดตัวในงาน ไอ เอฟ เอ สองพันสิบห้า ณ กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนี ซึ่งตรงกับข่าวที่ผู้บริหาร Sony ได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อตอนเปิดตัว Xperia Z โฟร์ ว่าจะมีเรือธงเปิดตัวตอนปลายปีนี้อย่างแน่นอน แต่ไฮไลท์ที่สำคัญคือจะมาพร้อมกันถึง สาม รุ่น สาม สไตล์ ได้แก่ Z ไฟว์ Z ไฟว์ Compact และ Z ไฟว์ Premium
เปิดตัวกันถึง สาม รุ่นแบบนี้คงทำให้แฟนๆ ตัดสินใจกันยากขึ้นใช่ไหมล่ะคะ มากันที่ข่าวสุดท้ายค่ะ LG ผลิตอุปกรณ์ควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านแบบระยะไกล
LG เผยโฉม SmartThings Sensor อุปกรณ์ตรวจจับการทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถควบคุมอุปกรณ์เหล่านั้นผ่านแอปพลิเคชัน โดยเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ถ้านำไปติดกับเครื่องซักผ้า ก็จะมีการแจ้งเตือนเมื่อการซักเสร็จสิ้น หรือเมื่อนำไปติดกับตู้เย็นก็จะช่วยบอกว่ามีอะไรใกล้หมดอายุแล้วบ้าง โดยจะถูกนำไปโชว์ที่งาน ไอ เอฟ เอ สองพันสิบห้า กรุงเบอร์ลินระหว่างวันที่ สี่ถึงเก้า กันยายนนี้
ถือเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเรามากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ หวังว่าจะนำมาจำหน่ายในประเทศไทยบ้าง และสำหรับใครนะคะที่สนใจข่าวสารด้าน ไอ ที แบบนี้แนะนำให้กดติดตามสยามโฟน Channel ของเราค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ค่ะ สำหรับวันนี้มิวขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ